ศึกษาทางไกลใฝ่คุณธรรมนำสู่ความพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านเบิดวิทยา โรงเรียนบ้านเบิดวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านเปิดใหญ่ ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 11 คน บริหารงานโดยนางสาวดาราละครพล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเบิดวิทยา โรงเรียนบ้านเบิดวิทยา ได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ทุกระดับชั้น เพื่อแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กที่มีครูไม่ตรงครบตามวิชาเอก โดยดำเนินการตามนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1 รวมถึงโรงเรียนมีรูปแบบนวัตกรรม DLTV Model เนวปฏิบัติเพื่อการเรียนรู้สู่วิถีแห่งบ้านเบิดวิทยา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จ ในการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม และพัฒนานวัตกรรมในการเรียนการสอน DLTV ที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้บรรลุเป้าหมาย การยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านปัจจัยพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเบิดวิทยา มีห้องเรียนที่มีความสะอาด ปลอดภัย มีสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ ที่พร้อมต่อการจัดการเรียนรู้ มีโทรทัศน์ที่เหมาะสมกับขนาดของห้องเรียน และมีประสิทธิภาพในการรับสัญญาณจากห้องเรียนต้นทางได้ตามบริบท รวมถึงครูมีกระบวนการเรียนรู้กับโรงเรียนต้นทาง และอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียนเป็นรายบุคคล พร้อมทั้งมีส่วนร่วมในการบำรุงรักษาอุปกรณ์ รวมถึงผู้เรียนมีความเข้าใจวิธีการเรียนรู้ มีความตั้งใจเรียน มีความซื่อสัตย์ และขยันหมั่นเพียร ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเบิดวิทยา มีการจัดสภาพห้องเรียนที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ห้องเรียนมีบรรยากาศที่น่าเรียน น่าอยู่ ปลอดภัย และมีมุมผลงานที่เกิดจากการเรียนรู้โดยใช้ DLTV ครูมีการเตรียมการเรียนการสอนล่วงหน้า โดยการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อ ใบงานอย่างละเอียด รวมถึงได้มีการดูวิดีโอสอนล่วงหน้า และปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ไปพร้อมกับโรงเรียนต้นทาง รวมทั้งให้ผู้เรียนได้สรุปสาระสำคัญของบทเรียนที่ได้เรียนรู้ เพื่อกระตุ้นความคิดของผู้เรียนอีกด้วย และมีการบันทึกการสรุปบทเรียน รวมถึงการให้ชิ้นงานแก่ผู้เรียน ครูมีกิจกรรมที่สอนซ่อมเสริม เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนที่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ โดยการจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีที่หลากหลาย ด้านการบริหารจัดการ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้โดยใช้ DLTV รวมถึงผู้บริหารสถานศึกษา มีการตระหนักและเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ DLTV วิเคราะห์สภาพปัญหา ปัจจุบัน และวางแผนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเบิดวิทยา มีการจัดหาแผนจัดการเรียนรู้ สื่อ วัสดุ และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้โดยใช้ DLTV มีการนิเทศภายในการเรียนรู้โดยใช้ DLTV อย่างเป็นรูปธรรม มีปฏิทินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ รวมถึงมีการ PLC เพื่อสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำไปปรับปรุง ปฏิบัติ และพัฒนาให้นักเรียนมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ด้านคุณภาพผู้เรียน ในปีการศึกษาที่ผ่านมา ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยรวมตามหลักสูตรสถานศึกษาอยู่ในระดับ 3 ขึ้นไป รวมทั้งผลการทดสอบระดับชาติ โดยมีผลการทดสอบ RT มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบ NT คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และมีนักเรียนได้คะแนน 100 คะแนนเต็ม และผลการทดสอบ O-NET ในรายวิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ รวมถึงคะแนนเฉลี่ยรวมทั้ง 4 รายวิชา มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคำนวณอยู่ในระดับที่ดี ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ได้ด้วยตนเอง มีความกระตือรือร้น เข้าเรียนตรงเวลา และสามารถช่วยรักษาอุปกรณ์ DLTV ในการเรียนได้อย่างปลอดภัย ในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โดยใช้ DLTV Model เนวปฏิบัติเพื่อการเรียนรู้วิถีแห่งบ้านเบิดวิทยา สะท้อนให้เห็นถึงผลผลิตหรือความสำเร็จของนักเรียนของโรงเรียนที่เกิดประสิทธิภาพมากมาย ความสำเร็จของการจัดการศึกษาในวันนี้ เกิดขึ้นโดยการนำการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มาใช้สร้างโอกาสในการเรียนรู้ สร้างความสุขให้กับผู้เรียน ให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ